ชุดตรวจ เอ ที เค ประเด็นร้อนชา เซ็นสัญญาหรือยังเนี่ย
สั้นๆ
<laughs> อืม
เขย่าขวดสั้นๆไฮไลท์สักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
สปสช.
อืม
เตรียมงบพันล้านซื้อ
ค่ะ
เอ ที เค แปดจุดห้า ล้านชิ้น แปดจุดห้า ล้านชุดจะเอาไปแจกฟรีประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ อืม
ตัวเองซื้อเองไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องโยนไปที่องค์การเภสัชกรรมให้เป็นคนจัดซื้อแทน
จัดซื้อให้แทน
ที่จริงครั้งแรกสปสช.เขาก็ส่งโจทย์ไปแล้วล่ะ
อืม
อยากอยากซื้อจากเจ้าที่ได้รับการรับรองโดยองค์การอนามัยโลก
ค่ะ
ปรากฏว่าองค์การเภสัชกรรมเขาก็ไปไปเปลี่ยนโจทย์
อืม
ไม่ต้องผ่านการรับรองโดยองค์การอนามัยโลกก็ได้เอาแค่อย.
เอาผ่านอย.ไทย
ประเทศไทยรับรองขึ้นทะเบียนจบ
เชิญมาหมดเลยกี่เจ้าอืม
จบ และในที่สุดนะในที่สุดนะก็เปิดให้มีการเสนอราคา
ใช่
เข้ามาเสนอราคาแข่งกันสิบหกเจ้า
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ยึดเอาราคาเป็นตัวตั้งเมื่อไหร่เปิดกว้างเป็นการทั่วไปเสร็จจีนหมด
อืม
ตามคาดจริงๆ
จีนราคาเขาดีไงราคาเขาได้อืม
ปรากฏว่ามีบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อ ออสแลนด์ แคปิตอล
ใช่ค่ะ
ออสแลนด์ แคปิตอล
อืม
เข้าแข่งเสนอราคาโดยเสนอขาย เอ ที เค ยี่ห้อ เลอผู
เออ
เลอผู
เลอพู
เลอผู
ไปจริงเลอพูอืม
เป่ยจิงเลอผู
ค่ะ
ยี่ห้อจีนจากปักกิ่ง
ปักกิ่ง
แล้วก็ทำราคาลงมาต่ำสุดติดดินเลย
ค่ะ
รวมภาษีเจ็ดสิบบาทต่อชุด
ใช่แล้วนะคะ
รวมภาษีเจ็ดสิบบาทต่อชุดรวมภาษีนะเจ็ดสิบบาทต่อชุด
ค่ะ รวมแล้วค่ะอืม
นะครับคราวนี้มันก็อึกทึกคึกโครมสิเพราะว่าไอ้เจ้าเลอผูเคยมีประวัติถูกเรียกคืนจากตลาดที่สหรัฐ
ค่ะ
ว่ากันว่าที่ฟิลิปปินส์ก็น่าจะมีปัญหาด้วย
อืม
รอการยืนยัน
ค่ะ
แต่ทางฝั่งของออสแลนด์คนที่เอาเลอผูมาเสนอขายนั้นก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นปัญหา
อืม
ยุโรปยอมรับอย.ประเทศไทยก็ยอมรับไม่น่ามีปัญหา
ใช่ค่ะ แล้วเราตรวจผ่านการคัดกรองของอย.บ้านเรา
องค์การเภสัชกรรมก็บอกว่าถ้าผ่านอย.ไทยจบเอาโอเคจบก็จบแต่สปสช.ข้างในเขาไม่ค่อยจบกัน
อืม
แต่คราวนี้แต่คราวนี้แต่คราวนี้เราก็เกิดความอยากรู้ขึ้นมาว่าออสแลนด์แคปิตอลเป็นใครวะ
ไส้ใน อืม
เอาละครับเอาเพจที่หนึ่งขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ออสแลนด์เป็นเป็นใครเราก็ไปตรวจสอบประวัติของออสแลนด์พบว่าบริษัทนี้จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อ
ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน
เพิ่มทุนปัจจุบันเนี่ยทุนจดทะเบียนอยู่ที่ ห้า ล้านนะ ตอนแรกจะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านค่ะอืม
ครั้งแรกตอนตั้งบริษัทล้านเดียวก็เพิ่มทุนเป็นลำดับปัจจุบันก็คือห้าล้านบาท
เป็นห้าล้านเพื่อจะได้อยู่ในเงื่อนไขเข้าประมูลได้ด้วย อืม
โอเค
ค่ะ
ในวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งบริษัท ระบุว่าระบุว่า
ค่ะ
ระบุว่าทำธุรกิจอะไรครับ
ให้บริการเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านพาณิชยกรรมการค้าระหว่างประเทศ
ไม่เห็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์
นำเข้าไง
ไม่ใช่อ๋อโอเคโอเคตีความอย่างนั้นก็ได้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 
นำเข้าไง การค้าระหว่างประเทศนำเข้าพาณิชยกรรมไงอืม
ผู้ถือหุ้นผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นมีสามรายครับ
ใช่ค่ะ ชื่อแรกนะคะ ชื่ออิสรัมศรียิ่งยศ ชื่อที่สองนะคะ เป็น ออสแลนด์ Capital เอ จี และชื่อที่สามเป็น Black Fox Capital
ตามเอกสารคล้ายกับว่าอิสลามคนไทยจะถือหุ้นเยอะกว่าแต่
ค่ะ
แต่มันก็แปลกไปดูกรรมการผู้มีอำนาจของบริษัทนี้สิครับ
ไม่มีสามชื่อนี้
กรรมการผู้มีอำนาจ ปรากฏคือคือคือตามเอกสารผู้ถือหุ้นอิสลามคนไทยถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างไร
ใช่
แต่อิสลาม
ไม่ได้มีกรรมการผู้มีอำนาจ
ไม่ได้เข้ามาเป็นกรรมการผู้มีอำนาจกรรมการผู้มีอำนาจสองในสามกลับเป็นชาวต่างชาติชื่อแรกคือ
อนาสตาเซีย สวินโซวา และอเล็กเซ่ กอนดินโก
อนาสตาเซีย
ค่ะ สวินโซวา
สวินสวาอเล็กเซ่
อเล็กเซ่กอนดินโก
กอนดินโก
ภาษารัสเซีย
คนที่สามจึงเป็นคนไทยชื่อ
พรพัฒน์จบศรี
ย้ำนะครับสามชื่อนี้เป็นกรรมการผู้มีอำนาจสองในสามสามารถเซ็นผูกพันบริษัทได้ทำแทนบริษัทได้
อืม
ถ้า ถ้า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 ระบุรายชื่อมาอย่างนี้ข้อมูลปูมาอย่างนี้แสดงว่าบริษัทนี้ถูก control โดยต่างชาติ
ค่ะ
เพราะอนาสตาเซียกับอเล็กเซ่สองคนเซ็นมันก็ผูกพันได้หมดทำแทนบริษัทได้หมด
สองกรรมการผู้มีอำนาจ อืม
ผู้ถือหุ้นคนไทยถือหุ้นคล้ายกับคนไทยถือหุ้นข้างมาก
อืม
แต่ไปดูกรรมการผู้มีอำนาจมันอยู่ในมือของต่างชาติ
ค่ะ
บอกเลยนะฮะ Black Fox จิ้งจอกดำเนี่ย
อืม
กลุ่มทุนจิ้งจอกดำ Black Fox Capital กลุ่มทุนจิ้งจอกดำมาจากรัสเซีย
ค่ะ มาจากรัสเซีย
อนาสตาเซียอเล็กเซ่ชื่อมันออกกระเดกกระเดียดทางรัสเซีย
ก็รัสเซียค่ะ
เขาก็เลยลือกันว่าเป็นบริษัทนี้เป็นบริษัทของรัสเซียจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อืมเป็นคนรัสเซียหรือเปล่า
ย้ำอีกครั้ง ผู้ถือหุ้นคล้ายกับคนไทยถือหุ้นข้างมาก แต่กรรมการผู้มีอำนาจ อำนาจทั้งหมดเนี่ยมันไปอยู่ในมือของกรรมการฝ่ายต่างชาติแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้
อืม
คราวนี้ไปดูบัญชีการเงินของ ออสแลนด์แปลก แปลก
อืม
ไปดูบัญชีการเงินนะดูชัดๆนะ
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมีสินทรัพย์เท่าไหร่
ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีสินทรัพย์อยู่ เจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทค่ะ
หนี้สิน
หนี้สิน สิบสองล้านสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสินทรัพย์
สินทรัพย์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ
หนี้สิน
หนี้สินก็ยังมากกว่านะคะ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยหก บาท
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สินทรัพย์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ในขณะที่สินยังอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหก บาทค่ะ
แสดงว่าหนี้สินล้นพ้นตัวหนี้ท่วมหัวหนี้ท่วมตัวแปลกนะ
โอ้เยอะมากอืม ค่ะอืมอืม
ไปดูรายได้ไปดูการทำธุรกิจปกติในการทำธุรกิจมันต้องมีรายได้กับกับรายจ่ายไปดูรายได้ของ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 
ค่ะ
ออสแลนด์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดสิครับ
รายได้อยู่ที่ สี่พันห้า ร้อยหนึ่ง บาทค่ะ สี่พันห้าร้อยหนึ่ง บาทค่ะ
ค่าใช้จ่าย
สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยกับห้าบาทค่ะ ขาดทุนไป สามแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยกับสามบาทค่ะ
สองพันหกสิบสอง
รายได้นะ สองพันสองร้อยสิบแปด บาท รายจ่าย สี่หมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท เพราะฉะนั้นขาดทุนแน่นอน สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง บาทติดลบค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ไม่มีรายได้ในปีนั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ก็ขาดทุนติดลบก็เท่าอะไรรายจ่าย
ดูจากบัญชีดูจากบัญชีหนึ่งหนี้ท่วม
ค่ะ
สองไม่ได้ทำธุรกิจอย่างน้อยก็สามปี
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
เอาละครับแต่เมื่อพูดถึงประเด็นความน่าเชื่อถือขึ้นมาก็มีอีกหนึ่งบริษัทโผล่นั่นก็คือบริษัท
นุสาสิริมหาชน
ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะครับ
แน่นอนค่ะ ค่ะ
ทางนุสาสิริ แสดงตัวบอกว่า
เขามาเข้าร่วมประมูลอืม
เข้ามาเป็นพันธมิตรธุรกิจกับทาง
ออสแลนด์
ออสแลนด์
อืม
เอาละครับดังนั้นเราจะสนทนากับ
คุณสิริยาเทพเจริญนะคะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัทนุสาสิริมหาชน แล้วก็เป็นกรรมการบริหารของบริษัท World Medical Alliance ประเทศไทยจำกัดด้วยนะคะ
ซึ่งอยู่ในเครือของนุสาสิริไปก็ที่คุณสิริยาครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณสิริยาเทพเจริญนะคะ เดี๋ยวจะได้ต่อสายพูดคุยกันเลยนะคะ
สักครู่หนึ่ง
อืม
สักครู่หนึ่ง
ไปร่วมจับไม้จับมือในการประมูลกับทางออสแลนด์ที่จะประมูลชุดตรวจ เอ ที เค นะคะ ไปกันที่คุณสิริยาเทพเจริญเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสิริยาคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับครับคุณสิริยาครับทางนุสาสิริจะเป็นบริษัทชั้นนำทางด้านอสังหาริมทรัพย์อยู่ในตลาดหุ้นนะครับ ขยายฐานมาทำธุรกิจทางด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์
เครื่องมือแพทย์
มาทำธุรกิจสุขภาพตั้งแต่เมื่อไหร่ครับขอ background สั้นๆตรงนี้นิดนึงฮะ
ประ ประมาณสามสี่ปีที่แล้วละค่ะ เราไปเปิดโรงพยาบาลที่ประเทศจีน
อ๋อโรง
ค่ะ
เราเป็นโรงพยาบาล
พยาบาลประเทศจีน
ที่ใช้สเต็มเซลล์ anti aging ที่เป็นต่างชาติรายแรกที่รัฐบาลจีนอนุมัติเลยค่ะพี่
อ๋อครับครับไปทำโรงพยาบาลที่ประเทศจีน
อืม
ใช่
เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราได้มาโฟกัส แพลตฟอร์ม Medical Hub โฟกัสมาด้านการแพทย์ที่เป็นต้องการให้ประเทศไทยเป็น ตัวพานาซีประเทศไทยและเยอรมันเพิ่ม
ครับ
ตอนนี้ภายใต้ของนุสานะคะ จะมีเยอรมัน มีที่ประเทศไทย มีจีน
ครับ ครับครับประธานโทษนะคุณศริยาเมื่อสักครู่ บอกว่าปีที่แล้วก็คือ สองพันหกสิบสาม ได้ขยายธุรกิจมาทำอะไรนะฮะ
เสียงมันขาดหาย อ่ะ เสียงหายอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวตรวจสอบสายนิดนึงนะคะ ไม่ได้ยินเสียงคุณสิริยาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบสายใหม่นะคะ เอ่อ ต่อสายใหม่ เพราะว่าตะกี้มันขาดไปนะคะ เลยฟังจับประเด็นอาจจะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต่อสายกลับไปที่คุณสิริยาเทพเจริญนะคะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัทนุสาสิริมหาชนค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะได้ สอบถามเพราะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทางนุสาสิริเองก็เข้ามาร่วมประมูลนะคะกับทางออสแลนด์นะคะชุดตรวจ เอ ที เค ค่ะกลับมาที่คุณศิริยาอีกรอบนะคะคุณศิริยาคะ
โอเคคุณศิริยาฮะทวนทวนนิดหนึ่งคุณศิริยาฮะ
เสียงมันขาดอืม
ค่ะ
เชิญค่ะ
เมื่อสามสิบปีที่แล้วเริ่มขยายไปทำโรงพยาบาลที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับและเมื่อปีที่แล้วก็คือ
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มขยาย ทำอะไรนะครับเมื่อสักครู่เสียงมันขาดหายไป
คือ ช่วงปี หกสามเนี่ยช่วงโควิดเราได้มาโฟกัสเรื่องแพลตฟอร์ม ใช้เทคโนโลยีขึ้นมากำลังมาทำแพลตฟอร์ม ก็เขียนแพลตฟอร์ม Medical Hub ขึ้นมา แล้วก็มาซื้อเพิ่มเติมคือพานาซีประเทศไทย
Medical Hub
แล้วก็พานาซีเยอรมันเข้ามาในพอร์ตของนุสาสิริ
Pharmacy
อ๋อครับครับไอ้พานาซีนี่เป็นยี่ห้อใช่ไหมฮะ
เป็นแบรนด์โรงพยาบาลค่ะ
อ๋อเป็นแบรนด์โรงพยาบาลเป็นแบรนด์
อ๋อแบรนด์โรงพยาบาลพานาซี
จากที่เยอรมนี
โรงพยาบาลพานาซี
ที่เยอรมนีค่ะ
แล้วก็ที่จีนอืม
อ๋อครับครับครับก็คือก็คือก็ก็ก็ไปซื้อแบรนด์โรงพยาบาลพานาซีจากเยอรมันเพื่อที่จะมาเปิดในประเทศไทยเลยฮะ
เอ่อประเทศไทยนี่มีอยู่แล้วค่ะ แต่เขามีสาขาเยอรมันด้วย
อ๋อครับ
คือการทำเอ่อ การรักษาแบบของเรานี่เป็นรักษาแบบใช้สเต็มเซลล์หรือใช้ไบโอในการรักษาเป็นนวัตกรรมในการรักษาแบบใหม่ เพราะฉะนั้นโน้ตฮาวกลุ่มพวกนี้มันจะอยู่ที่เยอรมนี
โอเค โอเคครับ
ค่ะ
center ที่เราไปประเทศจีนก็คืออยู่ที่เยอรมนีค่ะ
โอ
อืม้
ครับครับโรงพยาบาลที่ประเทศจีนก็เป็นโรงเป็นโรงพยาบาลที่ฉีดฉีดสเต็มเซลล์นะครับ
สเต็มเซลล์เบสจากเยอรมัน
ใช่ใช่ค่ะเป็นแลบเลยค่ะ เป็น
ครับ
จอยกันกับภาครัฐบาลจีนที่โน่นค่ะ
ครับ ครับ ครับครับก็ฉีดสเต็มเซลล์นะครับมันเป็นความหวังอันสูงสุดของบรรดาผู้สูงวัยผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเสื่อมโทรมทั้งหลายที่ต้องการจะโดบกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลฉีดสเต็มเซลล์ในประเทศไทยก็ก็ก็กำลังจะเริ่ม ก็ก็เริ่มกันแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ เข้ามาซื้อค่ะ น่าจะโอนเข้านุสาสิริภายใน คิว สี่ นี้ทั้งหมดค่ะ คือแผนงานของเราเนี่ยเตรียมตัวตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
แต่
อ๋อ
โอเค
แผนงาน คิว สี่ เนี่ยทั้งแพลตฟอร์ม
โอเค
ทั้ง
โอเค
ที่จะเข้ามานุสา
ทุกอย่างด้านการ
โอเค
สิริ
แพทย์
โอเค
ค่ะ
โอเคแต่คราวนี้แต่คราวนี้คุณชยาฮะยังแปลกใจไปไปรู้จักมักจีไปเป็นพันธมิตรกับออสแลนด์แคปิตอลตั้งแต่เมื่อไหร่ไปรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไปสัมพันธ์กันตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ไปด้วยความบังเอิญค่ะพี่แขกเพราะว่าเราตั้งใจจะหาสินค้าเข้าแพลตฟอร์มหมอไฮโหล หมอไฮโหลเนี่ยเราจะเปิดประมาณเดือน
ฮะ
สิบเอ็ด แต่ตอนนี้เราเห็นว่าโควิดมา เราเลยเปิดเป็น prototype ขึ้นมาเฟสที่หนึ่ง เราก็มองว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับโควิด
ฮะ
ไม่ว่าแอนติเจนอื่นๆเรานำเข้าแอนติเจนจากสวีเดนด้วยนะคะ
อืม ทำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คือ ใช่ค่ะ ตัวจากสวีเดนนี่เป็นน้ำลายเรานำเข้าอยู่แล้ว แต่ราคามันสูง
อ๋อครับ ครับ
และนุสาสิริอะค่ะ เราทำในเรื่องท่องเที่ยวเรามีห้าโรงแรมมีหลายๆส่วนเราโดนกระทบมาก
โอเค ครับครับ
ค่ะ
ครับครับ
เราก็เลยคิดว่าเราอยากหาแอนติเจนเนี่ยมาใช้ในการที่เปิดประเทศในกลุ่มท่องเที่ยว
โอเค โอเค
จุดแรกเข้าไปก่อน
โอเค
ค่ะ
โอเคโอเคดังนั้นดังนั้น
ค่ะ และเรา
ดังนั้นชุดตรวจโควิดจากน้ำลายที่เรา import มาขายนี่ราคามันสูงสักนิดหนึ่ง แล้วก็การตรวจจากน้ำลายดูเหมือนจะไม่เป็นที่พึงประสงค์ของทางสาธารณสุขไทยเท่าไหร่ดังนั้นจึงอยากจะหาสินค้าที่ตรวจ ตรวจตรวจตรวจโดยการแหย่จมูกว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะและราคาถูกลงนิดนึงอืม
ใช่ค่ะคือเราเห็นที่นี่นะของตัวนี้ที่เยอรมันแล้วออสเตรียในการใช้เปิดประเทศเขาของเขาเนี่ยยี่สิบกว่าล้านชุดในเว็บไซต์ของออสเตรียเลยนะคะ
อืม อืม อืมอืม อืมอืมโอเค
เด็กๆทั้งหมดเปิดโรงเรียนนะคะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักของที่เขาเปิด
โอเค โอเค ตัวนี้ก็คือเลอผูนี่ใช่ไหมฮะเลอผูนี้ใช่ไหมฮะ
เราก็มีทีมงานเยอรมนี ใช่แล้วปู่เลยค่ะเข้าเว็บไซต์เลยค่ะของตัวออสเตรเลียนะคะ
โอเค โอเคโอเค โอเค
ค่ะ
เขาใช้เปิดประเทศแล้วเหมาะกับเด็กตรงที่มันไม่ลึกมาก
โอเค โอเค คำถามก็คือและสุดท้ายเนี่ยไปพันกับทางออสแลนด์ตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับ
ที่ไปจับกับฮอลแลนด์อืม
ออสแลนด์ ออสแลนด์เนี่ยเขาเป็นคนได้รับอนุมัติอย.
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
และเราก็มองว่าตัวนี้เราสนใจเลยเข้าไปคุยกับเขา
อ๋อ
ว่าเราขอเป็นตัวแทนขาย
เราเป็นฝ่ายเข้าไปคุยกับเขาอืม
อืม
ใช่ค่ะเราเป็นตัวแทนขายให้เขาในประเทศไทยสำหรับงานภาครัฐและกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มงานราชการ
อืม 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 อืมอืมอืม
เราเราสนใจตัวนี้เดี๋ยวเอาข้อมูลพี่แก่เดี๋ยวเราเตรียมข้อมูลไว้เยอะอยู่ค่ะ
โอเค โอเค โอเค
ทั้งคุณภาพอื่นๆค่ะ
โอเค โอเคทีนี้ทีนี้คุณสยา สิ่งที่ต้องยอมรับกันก็คือสินค้าทางการแพทย์นะสินค้ายาสินค้าทางการแพทย์เนี่ยหัวใจสำคัญนะครับนอกจากสินค้าน่าเชื่อถือแล้วนะ ตัวบริษัทที่ไปเกี่ยวพัน กับสินค้านั้นยังต้องมีความน่าเชื่อถือด้วยเช่นกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
รู้หรือเปล่าครับว่าออสแลนด์เนี่ยเป็นของคนรัสเซีย
อ๋อไม่ได้รู้ว่าเป็นของคนรัสเซียหรือยังไงแต่เขาเป็นตัวแทนอย.แต่เรารู้ว่าลี่ปูที่เลอปูเนี่ยค่ะที่อยู่ในจีนอ่ะเขาทำเรื่องการแพทย์มา ยี่สิบ ปี
ครับ
ลิ้นหัวใจอุปกรณ์การแพทย์อื่นๆเขาเขาใหญ่มาก
ครับ ครับ ครับ
เขาเป็นรัฐวิสาหกิจที่ใหญ่
ครับ ครับ
ที่ทำเอางี้ว่าแอนติเจนที่อยู่ในตลาดน่ะ เราเชื่อว่าบริษัทนี้แทบว่าใหญ่สุด
โอเค
อืม
ครับครับผมจะข้ามเรื่องสินค้าน่าเชื่อถือไปก่อนนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่เราจะอ้างอิงตลาดไหนอ้างอิงสหรัฐก็พูดอย่างหนึ่งอ้างอิงตลาดยุโรปแล้วก็พูดกันอีกอย่างหนึ่งนะนี่พูดอย่างแฟร์ๆนะแต่คราวนี้แต่คราว
ถูกต้องค่ะ
ออสแลนด์
นี้ พลิกมาประเด็นที่สองบริษัทที่ขายสินค้าก็ก็ต้องน่าเชื่อถือด้วยเอ่อเราไม่รู้ว่าบริษัทนี้เป็นของคนรัสเซียหรือไม่นะฮะเอ่อรู้ไหมฮะว่าเป็นเป็นของใครฮะ
หมวยเจอแต่คุณแองจี้กับคุณยอดเขาเป็นคนสวิตนะคะเขาเป็นคนสวิต
แองจี้กับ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 คุณยอร์ก
กับ
อืม
แองจี้แต่หมวยจะเรียนพี่แก่ว่าเขาเป็นแค่คนขออนุญาตอย.
อ๋อ
ฮะ
คนจัดจำหน่ายหรือคนที่รับจากองค์การเภสัชคือบริษัทนุสาสิริจำกัดมหาชนเป็นบริษัทลูกนุสาสิริร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเค โอเค โอเคเข้าใจเข้าใจตัวตัวตัวแองจี้นี่ก็คืออนาสเซียป่ะ
อืม อันนั้นเข้า
แองจี้เป็นอาจารย์ที่ present เทคนิคอะค่ะ
อ๋อเป็นเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติฮะ
ชื่อ คนคน คนไทยค่ะแต่หมวยชื่อเล่นเขาแองจี้เฉยจริงๆเขา
แองจี้ก็คือลังลังสินีป่ะฮะ
ชื่อ ใช่ใช่คุณลังสินีค่ะ
อ๋อลังสินี
อืม
ใช่ค่ะคุณลังสินีนี่เป็นอาจารย์เคมี
ก็คือแองจี้ ห้าห้า
แล้วอาอาจารย์นี่ปีกว่าแล้วเขาก็มีความสนใจเขาก็มายื่นขอแต่เขาน่ะ จอยกันกับทางบริษัททางคุณจอร์จในเรื่องที่เป็นคนสวิตนะคะ
โอเคโอเค
อืม
อันนี้เขาก็น่าจะขอ
อ๋อยอกยอก
ยอก
โอเค
มาเป็นปีแล้วนะคะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้คืองี้คืองี้เอ่อคุณสยาที่ผมแปลกใจนิดนึงก็คือไอ้เจ้าบริษัทออสแลนด์เนี่ยนะฮะ ผู้ถือหุ้นใหญ่คล้ายกับเป็นคนไทยแต่พอไปดูกรรมการผู้มีอำนาจกลับกลายเป็นต่างชาติ ก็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 ฉงนเล็กๆว่าตกลงบริษัทออสแลนด์ของต่างชาติหรือของคนไทยก็แปลกใจนิดหนึ่ง
อันนี้อันนี้น่ะน่าจะเป็นบริษัทคนไทยแต่มีต่างชาติถือหุ้น
คนไทยเหรอ เอาแล้วทำไมกรรมการผู้มีอำนาจนี่เป็นต่างชาติหมดเลยอ่ะ
นะคะ
สองในสามเป็นต่างชาติอืม
เอ่ออันนี้อันนี้หมวยก็ไม่ได้อาจจะไป รู้ในส่วนของเขานะคะเพราะว่า
อ๋อห้าห้าห้าโอเคโอเค
เราโฟกัสแค่
โอเค
เราขอเป็นตัวแทนเพราะว่าเราดีลกับโรงงานตรงเลยเอาสิ่งที่คิดว่ามันเป็นสาระสำคัญเลยค่ะพี่หนึ่งคือผู้ผลิต
ห้าห้าห้า โอเค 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 โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ถูกต้องค่ะหนึ่งคือผู้ผลิตโรงงานเขาใหญ่ไหมมาตรฐานได้ไหม
อืม อืม
ส่งอีกกี่ประเทศ
อืม
ยี่สิบกว่าประเทศเนี่ยในยุโรปเนี่ยให้เครดิตเขาเลยนะคะ
อืม อืม ครับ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 ความเป็นเลอร์ปูโอเคผมเชื่อ
อ่า และเรา โรงแรมเราอยู่เยอรมนีเราเช็คข้อมูลจากเยอรมนีหรือศูนย์ทั้งหมดเย็นนี้นะคะเราจะเอาข้อมูลรายละเอียดของมาตรฐานทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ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 โอเค
ออกมาให้เห็นทั้งหมดเลยค่ะ
โอเค โอเคโอเค
อ่ะอันค่ะ
คำถามสุดท้ายเลยนะฮะเอ่อคุณศรีนาเอ่อทราบไหมครับว่าออสแลนด์เนี่ยนะครับ ไม่ได้ทำธุรกิจมาสามปีแล้ว
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
อืมพอทราบ
อืม
คือเราไม่ได้
ว่าทำฮะ
เราไม่ได้ไปดูออสแลนด์เราดูว่าเขาเป็นผู้อนุญาตนำเข้าเราก็อยากได้แบรนด์นี้หลักๆเลยนะ
ฮะ อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
พี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
เราอยากได้แบรนด์นี้
อ๋อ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 
ก็เลยไปดิวจะเป็นตัวแทน
มีหลายแบรนด์นะคะ
จะเป็นตัวแทนให้กับเขา
อืมไปตัวแทนจำหน่ายให้กับเขาในประเทศไทย
แล้วจะเป็นจะเป็นกลุ่มทุนให้กับทางออสแลนด์ด้วยนะฮะ
ต้อง ถูกต้องค่ะเราไม่สามารถทำได้เพราะว่าเขานำเข้ามาแล้วแ
โอเคโอเคโอเค
ค่ะ
ต่เราอยากได้แบรนด์นี้
โอเค
เราไม่ได้ว่าเราเลือกจากแบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะคะเราเลือกหลายตัว
โอเค โอเค
แต่ว่าเราอยากได้ตัวนี้เรามอง การใช้มัน friendly ทั้งเด็กทั้งหลาย
โอเค
ๆอย่าง
โอเคโอเค
และเราเห็นยุโรปใช้
โอเค
ค่ะ
ทางเราเนี่ยมีโรงพยาบาลยุโรปเรา strict มาก
โอเค โอเค
เราเชื่อในยุโรปดีกว่า
โอเค โอเค
อืม
อ๋อเข้าใจละอืม
โอเค ไม่มีใครเป็นโนมินีใครนะคุณศรียา
โอ้ถ้าใครให้ศิริยาเป็นนอมินีได้น่าจะเก่งมากนะคะ
อืม
ก็เห็นอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ฮ่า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 
จากราคานะคะ
ฮ่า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 โอเคโอเค
เราสู้เนี่ยค่ะ ชนะคนอื่นสองบาทนะคะจากสิบหกคน
โอเค
เพราะ
โอเคโ
ค่ะ
ฉะนั้นต้องขอความ
อเค โอเค
อืม
เป็นธรรมว่า
โอเคโอเค
ค่ะ
คนทุกคนน่ะโปร่งใสหมดอยู่ในนั้นจะไม่เชื่อถือคงไม่ใช่แล้วมั้ง
โอเค โอเค โอเคเอาละครับเอาละครับแล้วคุยกันต่อกราบขอบพระคุณมากครับคุณศรียาครับขอบพระคุณครับ
อ่ะ ก็ได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะคุณสิริยาคะ เดี๋ยวรอดูต่อนะคะขอบคุณค่ะคุณสิริยาเทพเจริญนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบ
ค่ะ